สวัสดีครับก็พบป๋าดาก Official หลังจากฝนถล่มเมื่อคืนนี้ก็ เล่นถ้า น้ำท่วมกันหลายที่เหมือนกันโดยเฉพาะในหมู่บ้านที่ตัวแอดมินอยู่ก็ น้ำท่วมนะครับ เดินทางมาเรื่อยๆหลังรามคำแหงแถวๆในซอยรามคำแหงในหลายที่ก็มีน้ำท่วม ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ถนนพัฒนาการแถวแยกคลองตันนะครับแถวแยกคลองตันอันนี้ก็ คลองดีๆนี่เองนะครับ ก็ อืมเข้าใจได้หรอกครับว่าฝนเมื่อคืนนี้เยอะจริงๆนะครับ ตกตั้งแต่ตัวสักสองทุ่มกว่าๆนะครับสองทุ่มเกือบๆสามทุ่มยันสว่าง ก็ เล่นเอา ถนนเป็นคลองเหมือนกันนะครับ นี่ก็ ถ่ายมานี่คิดว่า รถราก็น่าจะติดกันเยอะพอสมควรเลยทีเดียว เห็นจากสภาพน้ำถ้าอีกสักสองชั่วโมงเนี่ยถ้าน้ำยังไม่แห้งนะครับ ก็จะเกิด น้ำท่วม เยอะเออก็คือเกิดการ จราจรนี้น่าจะติดขัดอย่างรุนแรงเลยทีเดียวสำหรับเช้าวันนี้นะครับ เพราะจากที่มองเนี่ย ประมาณเนี่ย รถ สี่ห้าร้อยเมตร นะครับน้ำก็ยังขังท่วม อยู่นะครับ นี่ขนาดถือว่า รถเอสเองถือว่าเป็นรถใหญ่ก็ ก็ถือว่า อืมเยอะพอสมควรน้ำก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ ถือว่าเยอะพอสมควร เข้าใจได้เมื่อเมื่อคืนนี้สงสัยผู้ว่าเราคงไม่ได้นอนเลยแหละเมื่อคืนนี้ นะครับ ไม่รู้ไปตรวจน้ำตรวจน้ำท่วมที่ไหนมั่งนะครับ เดี๋ยว ไปข้างหน้าถ้ามี น้ำท่วมอีกเดี๋ยวก็ จะรีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าแถวแถว ซอย แถวแถว พัฒนาเอ้ยอะไรนะ สุขุมสุขุมวิทนี่จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะ รีวิวให้ดูอีกช่วงหนึ่งนะครับตรงไหนที่เป็นแอ่งตรงที่ที่ถนนมันต่ำๆมันก็ น้ำก็ยังท่วมขังเยอะพอสมควรนะครับ นี่ก็ยังอยู่ใน บริเวณถนนพัฒนาการบางส่วนอยู่นะครับ ก็เห็น ก็คือไม่ได้ท่วมขอบถนนนะครับคือท่วมเต็มพื้นที่ถนนเลย นะครับไม่ได้ท่วมขอบถนน หรือ ตรงข้างๆท่อระบายน้ำแต่อย่างไรก็ นะครับก็ เอาว่าเอาเป็นว่า ท่วมเยอะเลยทีเดียวนะครับท่วมเยอะเลยทีเดียว กรมอุตุเตือนบอกว่าระวังน้ำท่วมฉับพลัน ฉับพลันจริงๆครับคืนเดียวเจิ่งกันทั่วกรุงเทพมหานครนะครับ เจิ่งกันทั่วกรุงเทพมหานครฉับพลันจริงๆไม่น่าเชื่อ กรมอุตุนิยมวิทยาของเราจะแม่นอะไรขนาดนี้ นะครับนู่นท่วมเข้าไปยันในซอยซ้ายมืออีกว่าเออซ้ายมือนะครับ เอาละเราดีใจอยู่ ไม่ท่วมแต่หมู่บ้านเราหมู่บ้านเดียว <laughs> หมู่บ้านอื่นก็ท่วมเหมือนกัน <laughs> ทันสมัยเหมือนกันนะครับ หมู่บ้านอื่นเขาก็ท่วมเหมือนกันเราไม่อย่า ไม่ต้องซีเรียสก็ถือว่า ได้รับได้รับผลกระทบกัน ทุกฝ่ายนะครับ ได้รับผลกระทบกันทุกฝ่าย เดี๋ยวเราจะพาดูน้ำท่วมไปเรื่อยครับ เราจะออกด้านซ้ายไปตรงสี่แยก รามคำแหง สี่แยก คลองตันนะครับสี่แยกคลองตัน เราจะพาออกไปดูเรื่อยๆว่าสถานการณ์น้ำท่วมเป็นอย่างไร นะครับ เราไม่อยู่ ยังไงก็เอาไม่อยู่ถ้าน้ำมาขนาดนี้ฝนขนาดนี้ยังไงก็เอาไม่อยู่ครับ ระบบน้ำระบบอะไรของ อการระบายน้ำของกรุงเทพมหานครเอาไม่อยู่แน่นอน เช้านี้ก็ ดูบรรยากาศ น้ำท่วมกรุงเทพมหานครก็แล้วกันนะครับน้ำท่วม นะครับ มี บี เอ็ม ดับเบิลยู คันหนึ่งนี่ คงผ่าน้ำมาหรือน้ำท่วมหรือเปล่าหรือหลบน้ำก็ไม่รู้ที่อยู่จอดอยู่นี่ นะครับ ผ่าน้ำมา แล้วก็ เครื่องยนต์ดับ ตรงแยกคลองตันนี่ก็ รถเล็กนี่ไม่น่าจะผ่านได้หรอกครับรถเล็กนี่คงจะสวัสดีครับไปเลย นะครับตรงแยกคลองตันนี่ สุดน้ำเยอะ คุณ บี เอ็ม ดับเบิลยู คุณลงมาทำไมคุณรถคุณลุยน้ำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ เอ๊ะ รถคุณขนาดลุยน้ำได้ขนาดนั้นเลยเหรอคุณ บี เอ็ม ดับเบิลยู รถคุณลุยน้ำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้ก็เบนซ์จอดตายแล้วหนึ่งคันเรียบร้อย นะครับอันนี้ก็ เป็นตรงสี่แยกคลองตันนะครับสี่แยกคลองตัน เดี๋ยวเราจะไล่เข้าไปตรงทางนี้สิ ปรีดีพนมยงค์นะครับ ปรีดีพนมยงค์นี่เป็นยังไงมั่งก็ น้ำครับน้ำ ทั่วหน้าครับทั่วหน้า สงสารผู้ว่าของเราจัง นะครับ อืม เยอะจริงๆน้ำวันนี้ เมื่อคืนนี้เยอะจริงๆฝน ครับดูหน่อย ตรงปรีดีนี่ก็ ยังมีร่องรอย น้ำท่วมอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าก็คือยัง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 มีน้ำท่วมขังอยู่ แต่ว่า ก็น่าจะลดลงไปมั่งพอสมควรนะครับ ก็ยังยังยังมีน้ำท่วม พื้นผิวถนนอยู่ นะครับยังมีน้ำท่วมพื้นผิวถนนอยู่แต่ว่า อืม เมื่อตอน เที่ยงเที่ยงคืนหรือตอนดึกๆน่าจะเยอะกว่านี้พอสมควรอยู่หรอกนะครับดูดูจากสภาพ ดูจากสภาพน้ำดูจากสภาพความที่เป็นไปนะครับ อืม หนักหนักครับหนักหนักวันนี้ฝนหนักมากเมื่อคืนนี้ฝนเยอะจริงๆ มันจะอยู่ทำเหี้ยอะไรล่ะ มันหาอะไรแม่งมาจากไหนกันไม่รู้เลยเว้ย นะครับ เยอะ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 มาก ก็เนี่ยพอเข้ามากลางกลางซอยเนี่ย ของลึกๆเข้ามาในซอยปรีดีพนมยงค์นี่ก็น้ำ น้ำ เยอะเยอะมากครับเยอะมากตรงกลางๆนี่เยอะมากกลางซอยนี่ วันนี้ก็ อืมอย่างที่พูดแหละครับ <laughs> การจราจรไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงเลยวันนี้ นะครับการจราจรนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยจริงๆแล้ววันนี้ถ้าประมาณสักหกโมงเนี่ย น่าจะถึงจุดหมายแล้วนะครับแต่ว่าโดยที่ว่าวันนี้น้ำท่วม ก็เลย ทำให้ล่าช้าไปไปเยอะพอสมควรนะครับ ออกจากบ้านเวลาเดิม นะครับ ดูน้ำ ขณะนี้เวลาหกโมงเช้านะครับ หกโมงเช้า เออ ว่าก็ว่าไปนะ ไม่เคยเห็นน้ำแบบนี้มานานแล้วล่ะนะครับ ไม่เห็นน้ำท่วมแบบนี้มานานแล้ว เดี๋ยว เราจะเข้าไปดูน้ำในซอย อ่า ปีดี เท่าไหร่นะจำไม่ได้ละ ปรีดีสามสิบเอ็ดนะครับทะลุออกเอกมัย นะครับทะลุออกเอกมัยทองหล่อว่า โอ้โหน้ำพระเจ้าของคุณลุนช่องเฮ้ย เอก ปรีดีพนมยงค์ทั้งสาย ปรีดีพนมยงค์ทั้งสาย เลยนะครับปรีดีพนมยงค์ทั้งสาย ซอยปรีดีพนมยงค์สามสิบเอ็ดทะลุออก อ่าเอกมัย ซอยนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับปกติแล้วเนี่ย นี่ขนาดทำถนนเสริมขึ้นมาแล้วนะครับ ทำถนนทำท่อระบายน้ำขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ เมื่อก่อนนี่ไม่ต้องพูดถึง <coughs> คลองดีๆนี่เองนะครับแต่ตอนนี้ก็ถือว่าก็ยังท่วมอยู่ นะครับขนาดเติมถนนขึ้นมาแล้วก็ยังท่วมอยู่ ไม่รู้กลางๆซอยตรงนู้นน่ะที่เห็นไฟรถแดงๆนู้นน่ะไม่รู้รถเล็กจะผ่านได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับเพราะตรงนู้นมันจะต่ำกว่าตรงนี้หน่อยนึง นะครับตรงนู้นมันจะต่ำกว่าตรงนี้หน่อย ตรงที่รถกำลังวิ่งผ่านเนี่ย ทำเสริมถนนขึ้นมาใหม่ แต่ตรงนู้นที่เห็นไฟรถแดงๆอยู่นู่น ถามว่าทำไหมก็ทำเหมือนกันแต่ว่าจะต่ำกว่าตรงนี้หน่อยนึง หนัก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  วันนี้การจราจรหนักแน่นอน นะ ลุยเข้ามาทำไมนะ จอดเสียแล้วน่ะ ไอ้ บี เอ็ม เบนซ์ บอกว่าแล้วไงบอกตรงนี้มันต่ำตรงนี้มันต่ำ ยังจะเข้ามาอีก ซีรีส์เจ็ด <laughs> ได้ยินเสียงได้ยินเสียงขนาดรถ Fortuner นะครับได้ยินเสียงน้ำกระทบใต้ท้องรถไหม ไม่ธรรมดาตรงนี้ไม่ธรรมดาเลย นะครับ ตรงนี้ไม่ธรรมดา Fortuner นะครับเนี่ย รถเกือบลอยอ่ะ รถเกือบลอยอ่ะนะครับ เอ้ยจะเรียกไปไหน อย่าวัดอย่าวัดอย่าวัดลึกลึกลึก อย่าวัดเลยอย่าวัดเลยลึกมาก
ไม่ได้เอกมัยยิ่งเลยนะ
อย่าวัดอย่าวัดอย่าวัด เออ มันมีพวกหัวร้อนขอโทษด้วยนะครับ ขับรถ ไปแบบนี้ มา <laughs> คุณก็จมอยู่ตรงนั้นแหละ ถ้าขับแบบนี้ นะครับ อย่าวัดเลยดีกว่า เอกมัยยิ่งลึก โอ้ยตายพระเจ้าคุณลุนช่องเอ้ย ตรงนี้ถนนทำใหม่นะครับถนนเสริมขึ้นมาใหม่นะยังมีน้ำท่วมขังอยู่นะครับก็ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ โอ้โห ให้ดูยาวๆเลยครับวันนี้ให้ดูน้ำท่วม <laughs> ไม่มีอะไรให้ดูน้ำท่วมอย่างเดียวนะครับให้ดูน้ำอย่างเดียว ยาวๆยาวๆไป โอ้โห นะครับ เข้ามาทางทองหล่อนี่ก็ ทองหล่อคงไม่น่าจะท่วมหรอกครับแต่ว่าถ้าซอยถ้าซอยกลาง สุขุมวิทอ่าสามสิบเก้า สี่สิบเก้านี่ไม่น่าจะเหลือแล้วก็ อ่าซอยพร้อมพงษ์ ทะลุออกไป สามสิบเก้านี่ก็คงไม่น่าจะเหลือนะครับถ้าดูสภาพนี้แล้ว น่าจะดูสภาพนี้แล้วคงไม่น่าจะเหลือ อุ้ย ไม่น่าจะเหลือนะครับ ทองหล่อ นะครับทองหล่อว่าสูงแล้ว นะครับทองหล่อว่าสูงแล้ว เออก็ยังก็ยังเอาไม่อยู่นะครับทองหล่อว่าสูงแล้วก็ยังเอาไม่อยู่ นี่ทองหล่อนะ ทองหล่อก็ถือว่าสูงแล้วนะทำถนนขึ้นมาสองรอบสามรอบ ก็เอายังเอาไม่อยู่นะครับมันก็ไม่อยู่ นี่ รอยทองหล่อ เดี๋ยวเราจะออกทะลุสุขุมวิทนี่สุขุมวิทก็คงไม่เหลือนะครับ เพราะว่าดูลักษณะการแล้วทองหล่อเนี่ยก็สูงกว่าสุขุมวิทขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ไม่น่าจะไม่น่าจะรอด สำหรับสุขุมวิท นะครับไม่น่าจะรอด น้ำท่วมฉับพลัน นะ เป็นบางช่วงนะครับ สุขุมวิท ผิดคาดครับไม่ท่วม นะครับไม่ท่วม ไม่ใช่ไม่ท่วมน่าจะ น้ำระบายลงไปได้เร็วกว่าในซอย นะครับ สุขุมวิทแต่ว่าดูร่องรอยด้านซ้ายมือที่เศษขยะนี่ ซ้ายมือ ที่น้ำซัดขึ้นไปบนฟุตบาทนี่ก็ เอาเรื่องนะครับ เยอะพอเยอะอยู่เยอะอยู่นะครับเยอะอยู่ อืมในซอยในซอย ไอ้ตรงไอ้ ถนนสุขุมวิทนี่ก็ ไม่ท่วมครับ แต่มีร่องรอย จากน้ำท่วมอยู่ ในซอยสุขุมวิทสามสิบนี่ก็มีน้ำท่วมอยู่นะครับมีน้ำท่วมอยู่ แล้วก็ริมขอบนี่ก็มีน้ำท่วมนิดหน่อยนะแต่ว่าน้ำระบายอยู่นะครับน้ำกำลังไหล ลงท่อ นะครับ พอเข้ามาถึงสุขุมวิทนี่ก็ รถ รถเริ่มเยอะครับรถเริ่มติดแล้ว หรือว่า <coughs> ระบบสัญญาณไฟจราจรเสียหายอะไรหรือเปล่า นะครับรถเริ่มติดแล้ว ชะลอตัวยาวแล้ว ชะลอตัวยาวแล้ว รถชะลอตัวแล้วครับรถเริ่มติดแล้วนะครับขณะนี้หกโมงสิบแปดนาที นะครับรถเริ่มติดแล้วนะครับ ก็แสดงว่าข้างหน้านี่ ติดยาวมาจาก นนเดี๋ยวเราจะ เข้าซอยหนีรถติดก่อนนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์สวัสดีครับ